ต่อนะลูกทุกคนนะวันนี้แม่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะว่าอ่ารอบนี้รอบเย็นตอนแรกว่าจะขึ้นเออให้ลูกฟ้าใสเขาขึ้นไปไม่ต้องไป คนเบิงแห่งหลายๆอยู่มาต้องไปแบ่ง <laughs> ไม่ต้องเขาเลยว่าเกรงใจลูกๆนะคะอืม ก็ยังอยู่ประเด็นเดิมเนาะ อ่าประเด็นเดิม เรื่องเดิมๆอืม แตกแยก แตกแยกนี่ซ้ำซากไปซ้ำซากมาอ้างแต่แตกแยกแตกแยกอ้างแต่คนอื่นโทษแต่คนอื่น คนอื่นทำไม ไม่เข้าใจ ทำอะไรไว้ อ่า ทำอะไรไว้ เขาเรียกว่าอะไรบ้าง อ่าอดีตทำอะไรกันไว้ โอเคนะคะ อ่ากูจะเล่าให้ฟัง และกูก็จะถามด้วยว่า อดีต ถ้ามันไม่ถูกต้อง ทำไมปล่อยให้มันยืดเยื้อมาสองปี นะถ้าอดีตมันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องเลวร้าย ทำไมไม่จัดการเขาล่ะ ทำไมไม่สั่งหยุดเขาล่ะ ปล่อยให้เขาพูดมาสองปี แล้วเพิ่งจะมาบอกว่า ไม่เอา ไม่ถูกต้อง มันคืออะไร นี่ถามนะคะ อันนี้พูดด้วยเหตุและผล ในการวิเคราะห์ เหตุการณ์ที่ผ่านมา จริงๆแม่หญิงเนี่ยอยากให้มันผ่านไป แต่มันประเด็นมันไม่จบ เขาก็ยังมา ตอกย้ำ ที่ผ่านมาคุณทำอะไรไว้เราไม่ลืมมึงจะลืมหรือไม่กูไม่รู้ แต่ในวันนั้น ไม่เขาไม่ได้สั่งห้าม นะและก็มีบางตัวไปคอมเมนต์ เอาคลิปเก่าๆไปดำเนินคดี ไปดำเนินคดีได้หรือ เพราะเขาไม่ได้สั่งห้ามค่ะ เขาไม่ใช่บอกว่าห้ามพูด ไม่เอานะครับ ผมขอเตือน แบบนี้ไม่ได้ครับ เออ แล้วพวกกูยังทำต่อนั่นแหละพวกกูผิด อันนี้เขาไม่ได้มาสั่งห้าม เขาไม่ได้บอกว่าอย่าทำ และคนของเขาเนี่ยหลายคน ก็ยังชื่นชมว่าเออดีดีดี ขอบคุณที่ปกป้องโน่นนี่นั่น แม้กระทั่งตัวเขาก็ยังบอกว่าขอบคุณที่ปกป้อง แล้วพอวันนี้บอกคุณทำอะไรไว้กูทำอะไร ทำผิดนะที่ผ่านมา อ่า ทำผิดทำไม่ถูกทำไม่ถูกและขอบคุณกูทำไม กูก็จำได้นะ อ่า เห็นขอบคุณ ปกป้องก็ขอบคุณ เพราะวันนี้สร้างความแตกแยก อ่า แสดงว่าที่ผ่านมามันก็เห็นดีเห็นงามด้วย พอวันนี้เขาเรียกว่าปีกกล้าขาแข็งแล้ว อืม คือดังแล้วนะ มีกระแสแล้วนะ อ่า คิดกำจัดทีนี้ เพราะอะไร เพราะคนเราเนี่ย หนึ่ง โลภ อยากได้ ได้อยู่แล้วก็อยากได้อีก มันไม่พอ อ่า ตัดเส้นทางออกไป ใครที่มาคุยและมีผลประโยชน์ ผลประโยชน์มันมีอยู่แล้วแหละ มากน้อยมันก็คือมี แต่สำหรับช่องกูดิฉันเดียนเนี่ย คือน้อยนะคะ คำว่ารายได้เดือนสองหมื่นสามหมื่นนะ กูไม่ได้สัมผัสกับเขา แต่กูเคยสัมผัส หนึ่งปีหกสี่หกห้า ปีหกสี่ กูจะได้สัมผัสสองปี กูจึงจะได้สอง สองปีเกือบสามปีอ่ะ อ่า เพราะว่าสองปีกับเดือนกันยา นะ ทำช่องมาสาม สองปี ตั้งแต่ปีหกสี่ หก หกสี่ หกห้า มีหลักฐานอยู่ แต่หายไปแล้วลืมแล้ว เออ เอาเป็นว่าที่กูจะได้สัมผัสเงินสองหมื่นสามหมื่นคะแนนอะไรเนี่ย กูทำอยู่สองปี ปีที่สอง ปีที่สามก็คือเดือนกันยา อ่า เดือนกันยา เพิ่งจะได้รับเงิน รู้สึกจะได้รับเงินปีหกหกห้าหรือหกหกนี่แหละ อ่า ขี้เกียจหาแล้ว สองปีกับเก้าเดือน ได้สามหมื่น อ่า สองปีกับเก้าเดือน สามหมื่นกว่านิดนิด คิดดูสิ แล้วเหมือนมาทำตรงนี้ มาทำตรงนี้ ในการที่เปย์หรือ support เนี่ย รวมแล้วนะ เป็นแสนเด้อ คือให้นะคะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ ไม่เชื่อก็แล้วแต่ อ่า ในการที่มาช่วยปักหมุด แต่ว่าปักหมุดก็บัญชีเขานะ อ่า รู้สึกว่าช่วงนั้นที่แม่ปักหมุดเนี่ย ต้องไปดูข้อมูลที่ช่องคุณตา เพราะมีคนส่งข้อมูลให้คุณตา แต่จากแม่จริงๆอ่ะ ที่ เอฟ ซี ส่งสลิปมา แต่ก็เข้าบัญชีเขานะคะ ก็ประมาณ สองสามหมื่น อ่า ที่ เอฟ ซี ส่ง ส่งมาให้แม่หญิงตอนนั้น แล้วก็มันมีข้อมูลส่งไปที่คุณตา สองแสน สองแสนสองหมื่น แล้วก็นี่นี่เฉพาะเขานะ ไม่ได้รวมกับคนอื่นที่แม่หญิงเปย์ให้ ก็ไม่น้อยค่ะ ถ้าคิดว่ามาฉวยผลประโยชน์อ่ะ มาตรงนี้ขาดทุนค่ะ ถ้าคิดเป็นกำไร ถ้าคิดว่าเป็นธุรกิจนะฮะ ขาดทุนจ้ะ คือให้ ให้เดือนหนึ่งหลายครั้งน่ะ อืม เดี๋ยวให้ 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 โอ้โห ไม่รู้เป็นบ้าอะไรตอนนั้นน่ะ ให้จังเลย ไม่มีใครโอนให้ อ้าว โอนเอง อืม โอนทุกวัน ให้คนที่ว่านี่แหละ อืม ถ้าคิดว่ามาเอาผลประโยชน์ ถ้าคิดว่า กูดิฉันเดียนเลว หรือเป็นคนไม่ดี หรือทำอะไรไม่ดีไว้ ทำอะไรไม่ดีคะ ทำอะไรไม่ดี กูแขวนใครหรือยัง กูเคยเอาใครมาประจานไหม กูอาจจะด่าคางคกจิ้งจกตุ๊กแกก็ด่าไป ด่าเพราะใครคะ เพราะ เอฟ ซี เข้ามาเปิดประเด็น และ เอฟ ซี ก็บอกว่า อ่า มันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วมีใครเข้ามาขอบคุณไหม มีค่ะ เขาก็เข้ามาขอบคุณ ที่ปกป้องเขา อ่า ไปย้อนดูค่ะ แต่อย่างว่าแหละ หลังจากนั้นก็รายงานช่องกู จนว่ากูต้องลบคลิป กูก็ไม่มีหลักฐานที่จะมาบอกว่า ช่วงที่เขามาขอบคุณกูน่ะ <laughs> กูลบหมดแล้ว อ่า ไปคิดดูก็แล้วกันว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการสับขาหลอกไหม อ่า รายงานลิขสิทธิ์ ต้องลบคลิปเป็นล้านห้าแสนวิว คลิปเหล่านั้นเขาเข้ามาขอบคุณในช่อง แต่ถูกรายงานแล้วก็ต้องลบหมด แต่พอวันนี้มาโจมตี อ่า ไม่ลืมนะ ทำอะไรไว้ อ่า ไม่ดี อ่า แล้วก็มีอีกช่องหนึ่ง มึนมึน เขาไม่พูดก็ยังพูดถึง แต่แม่ก็รู้นะ แต่ไม่ใช่ช่องแม่หรอกที่พูดถึงนะ กูไปฟังมันมาแล้ว อืม ก็น่าจะเป็นลูกของแม่นั่นแหละ เขาพูด เขาก็เอ่ยจริงๆ ไอ้ตรงโน้นน่ะ เขาพูดจริงๆค่ะ เพราะก็ถือว่าข้อกฎหมายมันไม่ได้ห้าม เขาไม่ได้พูดให้เสียหาย อ่า ในข้อกฎหมายเขาไม่ได้พูดให้เสียหาย เขาชื่นชม เขาก็ไม่ผิด แต่กลายเป็นว่า บางคนเนี่ย โอ้ย พูดไม่ได้ อืม มีการแบบว่า เออ เป็นลูกเขานะ อ่า เป็นลูกเขานะ เป็นลูกของดิฉันนะ เป็นลูกของเดียนนะคะ ก็อยากจะถามเหมือนกันว่า ช่วยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ทีว่า เด็กคนนี้เป็นลูกจริงๆไหม ถ้า ดี เอ็น เอ มันบ่งชี้ไปว่า พิสูจน์ว่าเขาคือสายเลือดของคุณมึงนะ จบ ไม่มีใครกล้ายุ่ง แต่ที่เขายังเชียร์ยังสนับสนุน เพราะเขาไม่ได้ทำร้ายใคร เขาสนับสนุน เขาชื่นชม เขา support เขาผิดมากหรือ การ support คนมันผิดมากเหรอ ไม่เข้าใจ เอ่ยถึงก็ไม่ได้ อ่า ตั้ง ตั้งตนเป็นใหญ่ แบบเขาเรียกว่า คือเป็นมาเฟียน่ะ เออ กูนี่ใหญ่จัง กูสั่งไม่พูดถึงก็ไม่ต้องพูดถึง และมันก็มีคอมเมนต์เข้ามา นะคะ อ่า มีคอมเมนต์เข้ามา เขาไม่ให้พูดถึง ก็ต้องไม่พูด กูไม่ได้อยากพูดเลย แต่กูพูดเพราะกูถูกพาดพิง อ่า กูยังยืนยันว่ากูถูกพาดพิงไงคะ กูบอกแล้วว่ากูอยากจบ กูไม่อยากจะพูดเรื่องปัญญาอ่อนไหม กูมองว่าเป็นยาปัญญาอ่อน เออ เอามาพูดซ้ำๆซากๆ สร้างความแตกแยก หาแดกอยู่กับคำว่าสร้างความแตกแยกนี่ เกาะอยู่กับคำว่าสร้างความแตกแยกนี่ เกาะกระแสแดกอยู่คำเดียวนี่แหละ กูดูดูแล้วมันน่าจะเกาะกูมากกว่า ทั้งที่กูไม่ได้พูดถึงแล้ว อืม เดี๋ยวนะ แต่ไม่รู้ว่าแม่เอาคอมเมนต์ออกหรือยัง แม่ดูก่อน และเล่นงานกูมาตลอด อ่า ไอคนนี้นะคะ เอาตามความเป็นจริง คนอื่นเขาไม่ให้ไปยุ่งเรื่องของเขาก็ควรจะจบหา หากจะมองและนึกถึงชีวิตหลายครอบครัว หลายคนต้องทำมาหากินทุกคนลำบากอดหลับอดนอนหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ เขาสงสารหลายร้อยชีวิตที่ดูแลเถอะ แสดงว่าคุณไม่รู้สึกเห็นใจผู้อื่น โถ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกู ทุกกระแสดราม่า มันออกมาจากเขาทั้งหมด มันไม่ใช่ออกจากปากกูนะ กูนี่คือปลายเหตุ และ เอฟ ซี ก็มาบอกว่าเขาก็ส่งหลักฐานว่า เออ มันมีการด่ากัน มีการอิจฉากันโน่นนี่นั่น กูไม่ใช่ต้นเหตุนะคะ กูจะมีปัญญาอะไรไปทำให้เขาแบบสะเทือนขนาดนั้น กูไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นค่ะ กูก็พูดธรรมดาของกูวิเคราะห์ไปตามเหตุการณ์ และคนคนหนึ่งน่ะ ชื่อเสียงเนี่ย การรักษาภาพพจน์ก็สำคัญ มึงไม่รักษาภาพพจน์เอง มึงไปโทษใคร เออ สร้างความแตกแยกทำให้เขาเสียหาย ความเสียหายเกิดจากการวางตัวของคนในบ้าน คนในบ้านก็วางตัวไม่ดี มีข่าวเสียออกมา ปล่อยข่าวที่มันแย่ๆออกมา อ่า เกี่ยวกับผู้ชายโน่นนี่นั่น ก็พากันปล่อยข่าวออกมา ทำไมไม่ไปจัดการเพจที่เขาปล่อยข่าวออกมาล่ะ ความเสียหายมันไม่ได้อยู่ที่คนข้างนอก กูนี่อยู่วงแหวนรอบนอกค่ะ กูไม่ใช่คนวงใน กูไม่ได้รู้เรื่องอะไร กูก็อ่านข่าววิเคราะห์ตามเหตุการณ์ตามคลิปต่างๆ ทุกอย่างมันมาจากคลิป เพราะอะไรทุกคนมีกล้อง มันไลฟ์สดเราก็เห็นตัวตนนิสัยสันดาน แล้วกูทำอะไรได้ กูก็เห็นเหมือนพวกมึงเห็น ประชาชน เอฟ ซี เขาก็เห็นเพราะมึงถ่ายไลฟ์สด เขาก็รู้นิสัยตัวตนสันดาน มึงจะโทษใคร เออ ถ้าบนโลกนี้กูมีกล้องอันเดียวแล้วกูถ่ายประจานมึงเออ กูก็ชั่วกูเลวว่ะ แม่งเอามึงมาประจาน กูก็ไปดูข่าวเหมือนที่พวกมึงเห็นนั่นแหละ เออ วางตัวไม่ดี ภาพพจน์ไม่ดี มีปัญหาโทษคนที่เขามาดูคลิปและเขาวิพากษ์วิจารณ์ กูอยู่ข้างนอกกูจะไปรู้อะไร แก้ปัญหาไม่ถูกจุด โทษแต่คนอื่น ไฟมันอยู่ในบ้าน แต่มึงเสือกมาไล่ดับไฟข้างนอก มึงถูกหรือมึงผิด แล้วกูไปว่าอะไรยังกูก็จบไปแล้ว แต่เสือกเอากูไปแขวน ใครเอ่ยชื่อ มึงก็ระบุช่องเข้าไป อันนี้กูไม่ได้เอ่ยก็เสือกเอากูเข้าไปพ่วงอีก แล้วกูจะจบได้ไหม กูก็โดนด่ามาพอสมควร วันนี้กูลุกขึ้นมาโต้ กูลุกขึ้นมาพูดในมุมของกู ถ้ากูไม่พูด คือมึงก็มองว่ากูผิดอยู่นั่นล่ะ แต่กูก็หวังว่าไอ้พวกที่ว่ากูไม่ดีนี่ มึงก็เข้ามาฟังหน่อยก็แล้วกัน คนอย่างกูก็นักเลง และกูก็ไม่อ้างด้วยว่า เออ กูมีพรรคพวกนะ มีปัญหา กูไม่ว่า กูไม่จำเป็นต้องเอาพรรคพวก ในการต่อสู้กับกู กูสู้คนเดียว สู้คนเดียวค่ะ เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไป การที่มีปัญหา หลายๆเรื่อง ไม่ได้เกี่ยวกับคนข้างนอก คุณวางตัวไม่ดีเอง คุณจะโทษใคร คุณเป็นคนที่อยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นคนสาธารณะ คุณต้องหากินกับชื่อเสียง แล้วคุณวางตัวไม่ดีเอง คุณโทษใคร เขาก็เห็นกันหมด ไม่ใช่เขาไม่เห็น มึงมีกล้อง มึงประจานตัวเองไปแล้วอ่ะ มึงโทษกู กูก็ดูข่าว กูวิพากษ์วิจารณ์ กูเป็น จะว่ากูเป็นผู้สื่อข่าวก็ได้ เพียงแต่กูอาจจะเป็นข่าวช่องเล็กๆ กูก็อ่านตามเนื้อผ้า แต่อย่างหนึ่งที่กูไม่เคยทำ คือกูไม่ประจาน กูไม่แขวนใคร กูไม่เคยเอาหน้าใครมาด่า กูไม่เคยเอ่ยชื่อใคร กูเป็นจิ้งจกตุ๊กแกไป ถ้าชมเพื่อความบันเทิงอ่ะ ช่องกูเนี่ยเป็นช่องที่ไม่ได้เอาหน้าใครมาขึ้นเลยนอกจากหนังหน้ากูเนี่ย ถ้ากูจะด่าจิ้งจกตุ๊กแก กูเอาหน้าใครมาหรือยัง ถ้ากูจะด่าบางทีก็นึงคิดจากนี้กูอาจจะด่าตัวเองก็ได้ เออ เพราะมีแต่หน้ากูไง โทษคนอื่น ทำอะไรไม่ดี ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ไม่ใช่ไปโทษชาวบ้าน